ใครครับเนี่ยคุณมอสเหรอครับคุณมอสเอาหยิบบุกครับผมคุณมอสไม่เอาคุณมอสแค่แชร์เฉยโอเคแล้วไปนะครับคุณมอสโอเค
อะไรอะเนี่ย
โอเค โหโฟกัสไปเร็วรีบไปส่งของกันลูกค้าสั่งของไม่ขาดสายเนี่ย ไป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 เดินไปเดินไป
อ๋อแล้
นั่งโฟกัสเดินไปดิ
ว
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ไม่ได้ดี
แม่แม่ฟิล์มมีอะไรจะบอก
เรื่องอะไรลูกมีอะไรหรือเปล่า
แม่แม่ไปขอตังค์หน่อย
เท่าไหร่ลูก
ขอสามหมื่นนะแม่
หูสามหมื่นจะไปทำไม
โอ้ฟิล์ม อยากตังค์ไปซื้อ iPhone 12อะแม่
อืมตั้งสามหมื่น
มันออกใหม่ด้วยอะ
สามหมื่นเลยเหรอ
ใช่อยากได้โทรศัพท์ใหม่แม่ดูดิ
อันเก่าก็มีไม่เหรอพี่ฟิล์ม
เนี่ยไงแม่เนี่ยดูดิโอ้โหโทรศัพท์มันเก่าหน้าจอแตกโอ้โหโอ้ยอุ้ยโอ้ยบาดมือด้วยนะแม่โอ้โหแม่ดูสิเนี่ยโทรศัพท์บาดนิ้วนะแม่โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แม่ก็เห็นใจนะพี่ฟิล์มแต่เงินตั้งสามหมื่นอะ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายบ้านเราก็เยอะไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเรียนพิเศษน้องแล้วที่แม่ให้พี่ฟิล์มไปวันละยี่สิบบาทอะฟิล์มก็เก็บตังค์สิวันละสิบบาท
เออใช่เอ๊ะ
หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันก็ตั้งสามพันหกร้อยห้าสิบบาทแล้ว
สาม
แล้วคิดดูนะถ้าพี่ฟิล์มเก็บสิบปีสามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพี่ฟิล์มได้โทรศัพท์แน่นอนแค่สิบปีเอง
สิบปีเลยเหรอแม่โอ้โหป่านนี้มันก็คงมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วมั้งแม่
อืม อ่ะก็อาจจะได้รุ่นใหม่กว่านั้นก็ได้
โอ้โหแต่ผมอยากได้เครื่องใหม่ตอนนี้เลยอะตอนนี้มันใช้ไม่ได้เครื่องนี้มันบาดนิ้วเจ็บมือ
อืมแม่ไม่มีตังค์ ไปขอพ่อไปแม่ไม่มีตังค์หรอก
โอ้ มาก็ได้ลองไปขอพ่อก็ได้
เนาะดูหนังกันดีกว่า อืมไปขอพ่อเอา โหตั้งสามหมื่น
นั่นสิแม่
ดูหนัง <laughs> ดูหนังต่อโอ้ย
พ่อพ่อ
หืม
ขอตังค์หน่อยสิพ่อ
โอ้ได้ดิยากอะไร นี่รอแป๊บนึง
โอ้ยไม่น่าเชื่อเนี่ยขอตังค์พ่อพ่อให้ด้วยพ่อยังไม่ถามเลยเลยว่าเราจะซื้ออะไรพ่อก็ให้ใช่แล้วว่าโอ้โหพ่อพ่อใช้ได้เนี่ยพ่อใจดีสุดเลยอ่ะผมไม่เหมือนแม่นะขอแม่แม่ก็ไม่ให้แต่ขอพ่อนะพ่อให้เราเลย
อืมมันใจมาก
อ๋ออ๋อครับผม
นี่พ่อติ๊กตังแม่มาได้
จริงจังไม่มาได้
เต็มที่เลย
ครับผม
อ่ะ ยี่สิบบาท
ฮะ ยี่สิบบาทเองเหรอพ่อ
เออมีแค่นี้แหละ
เอาเออเอ้ย
ก็จิกได้เท่านี้ยี่สิบบาท
แค่นี้เหรอ
แล้วจะเอาเท่าไหร่ล่ะลูก
อยากได้สักสามหมื่นนะพ่อ
โอ้สามหมื่น
ใช่
วันวันหนึ่งพ่อจิกแม่ได้วันละแค่สิบบาทเองสามหมื่นแล้วพ่อต้องจิกเท่าไหร่นะ จิกตั้งสิบปีเลยนะก็จะได้สามหมื่นเนี่ย
โอ้โห อยากเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์อะพ่อดูดีเนี่ยหน้าจอแตกไว้เนี่ยเลื่อนดูดิโอ๊ย
โอ้
กระจกบาดนิ้วเลยพ่อ
โหแล้วทำไงดีอะงั้น พี่ฟิล์มก็ลองไปหาวิธีแล้วกัน
ครับ
ทำไมไม่หาอะไรทำล่ะจะได้ มีอาชีพทำแล้วได้มีเงินเข้ามาฮะรายได้เสริมพี่ฟิล์มไม่ได้มีเงินไปซื้อโทรศัพท์
พ่อก็พูดถูกนะ
เออลองดูลองดู
โอเคพ่อขอบคุณครับยี่สิบก็ยี่สิบ เฮ้ยให้ตายเถอะขอแม่แม่ก็ไม่ให้ขอพ่อนะได้เงินแต่ได้แค่ยี่สิบบาทเองอะ โอ้โหมันก็คงไม่พอสำหรับซื้อโทรศัพท์หรอก ให้ตายเถอะทำไงดีเนี่ย งั้น เราไปลองคิดวิธีก่อนแล้วกัน เฮ้ย ให้ตายเถอะขอใครนะก็ไม่ให้เงินอะขอพ่อนะพ่อให้ให้แค่ยี่สิบบาทแต่มันไม่พอซื้อโทรศัพท์ก็โอ้โหขอแม่แม่ก็ไม่ให้อะไรเนี่ย ให้ตายเถอะ ทำไงดีกัน
โอ้แล้วของพี่ฟิล์มเนี่ยโฟกัสเห็นพี่ฟิล์มบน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 มาตั้งนานแล้วนะเนี่ยโอ้แล้วมาแย่งขนมโฟกัสอีกรู้ไหมเมื่อกี้เกือบทำโฟกัสหงายท้องแล้วนะเนี่ย
ให้ตายเถอะขอใครนะ
โอ้ย
เฮ้ยกัดก็เนี่ยกัดก็อยู่เนี่ยฟิล์มไม่ขอตังค์แม่แม่ก็ไม่ให้ฟิล์มใช่ไหมทีนะฟิล์มไม่ขอตังค์พ่อนะพ่อให้เงินแต่ให้แค่ยี่สิบบาทโอ้โหมันก็ไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อโทรศัพท์หรอกจริงๆกัด อืม เซ็งอะ
แล้วพี่ไปทำไงต่ออ่ะ
ฟิล์มก็ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส ให้ตายเถอะฟิล์มอยากได้เนี่ยฟิล์มคิดวิธีอยู่แต่ก็คิดไม่ออก
อืมโฟกัสก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะพี่ฟิล์มโฟกัสก็อยากช่วยนะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ
เฮ้ยทำไงดีนะ อ๋อคิดออกแล้ว นี่ไงโฟกัส พ่อนะบอกฟิล์มพ่อแนะนำฟิล์มมา บอกว่าเฮ้ยให้ลองทำธุรกิจดูให้ลองแบบว่าขายของดูอะ
อืม
เออเนี่ยนะถ้าเกิดฟิล์มทำใช่ไหมฟิล์มก็จะมีเงินเก็บพอฟิล์มมีเงินเก็บเยอะๆปุ๊บฟิล์มก็จะได้เอาตังค์เนี่ยไปซื้อโทรศัพท์
เฮ้ยก็ดีนะพี่ฟิล์ม
นี่ แต่ว่าแต่นะฟิล์มทำอะไรดีอะ คิดไม่ออก เนี่ยคือได้มาแล้วไงว่าจะทำจะขายของแต่ไม่รู้จะขายอะไรดีอะโฟกัส อืม อืมโฟกัสขนมอะไรดีนะเนี่ยโฟกัสซื้อมาจากที่ไหนอะ
อ๋อโฟกัสซื้อมาจากที่ร้านส่งขนมพี่ฟิล์มเขาแบ่งขายเนี่ยมีหลายรสเลยนะมีสีสวยๆให้เลือกเยอะแยะเลย
อ๋อโฟกัสฟิล์มว่านะฟิล์มคิดออกแล้ว
อะไรพี่ฟิล์ม
ขอบคุณมากโฟกัสอ่ะเอาไปหา
ทำไมอ่ะ ไปไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ยขนมหายไปไหนหมด อ้าว เรากินได้แค่สองสามชิ้นเองพี่ฟิล์มเอาไปกินหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือสักชิ้นให้เราเลยอ่ะอุตส่าห์ซื้อมา โอ
นี่ไงโฟกัส ฟิล์มอ่ะจะขายเยลลี่
้ ว้าว
แต่ว่านะโฟกัสโฟกัสต้องช่วยอะไรฟิล์มหน่อย
อะไรอ่ะ
ช่วยถ่ายให้หน่อยสิ
ได้พี่ฟิล์ม
ฟิล์มจะไลฟ์สดอ่ะ
อยากกินน่ะ
เดี๋ยวนึงนะเฮ้ยของซื้อของขาย เฮ้ เฮ้ เฮ้ยัง
ยัง
อ่ะโอเค
โอเคมา
อ่ะกดปุ่มละสาม
อ่ะมุมมุมไหนมุมไหนมุมนี้นะ
สอง มุมนี้มาโอเคโอเค
อ่ะตั้งหรือแนวนอน
แนวแนวตั้งแนวตั้งแนวตั้ง
โอเคอ่ะพอนะ
โอเค มาไม่ลุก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 
อ่ะลุกลุกลุกอ่ะ
กระเถิบกระเถิบมากระเถิบมากระเถิบมา กระเถิบมากลับไปนั่งกลับไปนั่ง โอ้ยคนคนคนโอ้ยคนดูหนึ่งคนแล้วเนี่ยครับเออมุมนี้มุมนี้มานี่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  สูงประมาณนี้เออ
เดี๋ยวจะได้สุดแล้วนะ
โอเคไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วมา
เอาเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ผมฟิล์มนะครับผมวันนี้นะผมจะมาขายเยลลี่นะครับผมนี่ครับกระปุกละห้าสิบบาทเองครับผมนี่ครับน่ากินไหมครับนี่ดูครับสีสันสวยสดใสโอ้โหแถมแถมว่าอืมนี่นะรสชาติมันนะยังอร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูดิน่ากินไหมโหแค่มองกันเอ้ยอย่าครับผมนี่นะแค่มองก็แบบว่าน่ากินแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆสนใจไหมครับนี่นะครับเพื่อนๆใครสนใจนะทักมาได้เลยนะครับผมนี่กระปุกละห้าสิบบาทเองนะครับสนใจไหมครับสนใจไหมครับสนใจไหมครับนี่นะน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม นี่ครับบอกเลยอร่อยมากๆครับพ่อค้ากินแล้วเนี่ยนะอร่อยมากๆเลยนะครับคือบอกเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ไม่สั่งคือพลาดมากเลยนะครับเพราะว่าเยลลี่นี้อร่อยมากๆเลยนะครับผมเป็นไงฮะสนใจไหมฮะ ครับผมถ้าเกิดอยากได้นะพิมพ์มาเลยครับว่าขอหนึ่งกระปุกครับขอหนึ่งกระปุกมีใครไหมครับหรือซื้อสองก็ได้ครับผมกระปุกละห้าสิบบาทครับเพื่อนๆย้ำอีกทีครับย้ำอีกทีคนกันเองครับขายครับผมขายมาไปไหน <coughs> เขาว่าไง อ๋อโอ้โหมีคนซื้อหนึ่งกระปุกเหรอ โอ้โหซื้อหนึ่งกระปุกนะครับเดี๋ยวได้เลยได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จัดการส่งให้นะครับผมอยู่ไหนเดี๋ยวส่งทักมาใน inbox เลยครับเดี๋ยว โอ้โหสองกระปุกเหรอโฟกัส
เฮ้ย กระปุกเลยพี่ฟิล์ม
โอ้โหนี่ครับได้เลยครับเดี๋ยวจัดการส่งให้ครับขอจบไลฟ์นี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้นะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
ปิดแล้วนะพี่ฟิล์ม
โอเคเอาสามกระปุกเอาแบบ soft ๆก่อนละกัน
อืม
เออแต่ผมก็ขายของไม่เป็นหรอกเดี๋ยวจะลองไปก่อนละกัน
อ่าได้พี่ฟิล์ม
สั่งมา โอเคโอเคโฟกัสไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะนี่แหละถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ที่ดีนะโฟกัส
ใช่พี่ฟิล์ม
เดี๋ยวฟิล์มอ่าน inbox แล้วก็ส่งของให้เขาก่อนนะลองก่อนเดี๋ยวอีกสักสองถึงสามชั่วโมงเดี๋ยวฟิล์มไลฟ์อีกรอบแล้วกันนะ
ได้พี่ฟิล์มได้
โอเคไหนอ่าน inbox ก่อนเขาบอกอะไรเนี่ยเอามัชเมลโล่มัช
มาเมโลหนึ่งกระปุกหรือว่ากี่กระปุกพี่ฟิล์ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งกระปุกนะ
อันนี้เหรอแตงโมเหรอแตงโม โอเคโฟกัสฟิล์มไปส่งของก่อน
ได้พี่ฟิล์ม
โอเค
เร็วนะพี่ฟิล์มยังมาไลฟ์สดต่อ รอดีกว่า
ฮะทำไรอ่ะ
เออ
เอพีเขาให้
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ฮะยัง กลับมาแล้วเฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ้โห นี่กัดได้มาแล้วร้อยห้าสิบบาท
ใช่พี่ฟิล์มโอ
โอ้ยถ้าเกิดว่าฟิล์มนะขายไปเรื่อยๆนะฟิล์มต้องได้โทรศัพท์แน่ๆเลย
้ ใช่พี่ฟิล์มแต่ว่าโฟกัสว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมันน้อยเกินไปอ่ะ
มันก็ได้อยู่แหละแต่ว่าต้องเก็บไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่พี่เฮ้ย
แต่ฟิล์มว่านะมันว่าไงหืม
หรือเราจะทำแพ็กเกจให้น่ารักน่ารักไหม
อืม
เผื่อมีคนจะซื้อเยอะๆเออดีไหมดีไหม
ก็ดีนะโฟกัส เนี่ยมีกำลังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะเราจะขายไงให้แบบว่าลูกค้าสนใจอีกอ่ะ
ใช
เออ่ก็ดีก็ดีก็ดี
โอเคไปแล้วเราไปเตรียมของดีกว่าพี่ฟิล์ม
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอ้โหพี่ฟิล์มแพ็กเกจน่ารักมากๆเลยมันต้องสีสีน่ะ
ใช
สีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพู
่
ส่วนข้างในนี้ก็มีเยลลี่ใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่และนี่คือแพ็กเกจของเรานะเป็นกระต่าย
รับรองคนซื้อเยอะแน่นอนพี่ฟิล์ม
น่ารักมาก โอเคโฟกัสมาเตรียมตัวไลฟ์สดกันดีกว่าโฟกัส
โอเคได้พี่ฟิล์ม
อ่ะเอาไป
โอเคมา
อ่ะไปสามสอง หนึ่ง
ไป
สวัสดีครับคนดูครับผมโอ้คนดูยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆเฮ้ยกี่คนแล้วนัดเข้ามาใกล้ๆหน่อย
นี่
โอ้ยสิบคนแล้วเอาถอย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 อ่ะสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาขายเยลลี่นะครับผมนี่ครับเยลลี่ของเราน่ากินมากเลยครับนี่เป็นไงนี่นะครับผมเยลลี่เราก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นไงครับน่ากินไหมส่วนแพ็กเกจของเราครับก็เป็นอย่างนี้ครับผม
นี่นี่
นี่แพ็กเกจนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับผมเป็นไงเป็นไงครับผมนี่นะ
มีทั้งหมดสี่สีนะคะ มีสีม่วง
ใช่มีสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองทักมาได้เลยนะครับผมทักมาเลยครับผมราคาแค่ห้าสิบบาทนั่นเองนะครับผมถูกๆเลยครับผม
ฟ้าสีชมพูนะคะ ใช่ค่ะ สั่งวันนี้ได้วันนี้สั่งพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้นะคะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันดีกว่านะครับผมแต่สั่งนั้นได้กินแน่นอนครับผมไม่โกงไม่โกงไม่มีโกงแน่นอนครับไว้ใจผมได้นะครับผมนี่เลยครับหน้าตาพ่อค้าครับหล่อๆก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับทำไมหนอหล่อครับโอเคนี่นะครับผมแพ็กเกจนะครับใครสนใจบ้างครับทำไมครับเนี่ยโห
ฮะ
สั่งสิบกระปุกเลยครับเนี่ย
โอ้สิบกระปุก
เยอะมาก
สิบกระปุกใช่ไหมคะได้ค่ะ
ได้ครับคุณลูกค้าคุณอะไรครับเนี่ยคุณอะไรครับเนี่ยคุณตูตีสุดหล่อโอ้โหได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการส่งให้นะครับคุณตูตีครับผมได้เลยนะครับผมมีมีคนอะไรครับคุณเตอร์ครับคุณเตอร์หนึ่งกระปุกนะครับได้ครับผมคุณ คุณโชกุนเหรอครับโอ้ได้ได้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดการส่งเอากี่กระปุกเนี่ยเอาสองกระปุกนะครับผมเอาสีชมพูนะครับคุณมง
หนู
เอ้ยมองไม่เห็นโฟกัสกันดีๆใครครับเนี่ยคุณมอสเหรอครับคุณมอสเอากี่กระปุกครับผมคุณมอสไม่เอาคุณมอสแค่แชร์เฉยโอเคแล้วไปนะครับคุณมอสโอเค
อะไรอะเนี่ย
โอเคอ่ะครับเดี๋ยวผมนะครับจะจัดการส่งให้อย่างดีเลยนะครับผมเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับผมอันนี้ไลฟ์แบบเปิดแป๊บเดียวนะเดี๋ยวแบบถ้าเกิดจะมาขายเดี๋ยวไลฟ์อีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับกดกระดิ่งตรงเพจเราไว้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีขายเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็อ่ามาดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราร้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเต็มใจครับที่จะขายของให้แน่นอนนะครับผมไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมนี่ครับจำหน้าพ่อค้าไว้ทำไมครับคุณอะไรนะคุณโอมอะครับคุณโอมวันดีอ่าขอขออะไรครับเนี่ยเยลลี่สองกระปุกโอ้ยได้เลยครับผมคุณโอมครับเดี๋ยวส่งให้นะครับผมส่งให้แน่นอนครับผมรอครับผมอ่าเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อุ้ยสิบกระปุกเลยพวก
สิบกระปุกสิบกระปุกสิบกระปุก
สิบกระปุกคุณโกตีสุดหล่อเขาโอ้โหสิบกระปุกโอเคโฟกัสเดี๋ยวกันไปแพ็คของเลย
สิบ พี่ฟิล์ม
ไปไปไปแพ็คของกันดีกว่า ไปไป อ่ะ จะดูใน inbox กันสิ โอเคโอเคโอเค
พี่ฟิล์มเอาอีกเอาอีกสิบกระปุกสิบกระปุกเร็วๆพี่ฟิล์มสิบกระปุกแล้วพี่ฟิล์ม
โอ้ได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 ้อ่ะโกตีเขาสั่ง
จะต้องเรียงให้สวยๆเลยนะ
อืมได้เลยได้เลย อุ้ยเราต้องรวยแน่ๆเลย
เฮ้ยเจ็ดอะไร
นี่ โมงสองกระปุก ใหญ่ไปอันนี้ อ่ะเดี๋ยวนึงนะโฟกัสได้เท่าไหร่ละแปดเหรอ
เจ็ดนะคะพี่ฟิล์ม
เอาเจ็ดเหรอ
อีกสามก็อีกสามอัน
อ่ะสามอัน
โอเค
โหโฟกัสไปเร็วรีบไปส่งของกันลูกค้าสั่งของไม่ขาดสายเนี่ย ไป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 เดินไปเดินไป
โอ้ย
นั่งโฟกัสเดินไปดิ
โอ้
โอ้ยโอ้ยขายดีขายดี แม่
หืม
แม่ดูบัญชีฟิล์มนี่
โอ้
โอ้
ฟิล์มมีตังค์ครบสามหมื่นแล้วแม่
โห เก่งมากๆเลย
เป็นไง
ใช
โอ่้ย
อืม
ยอดเลย
แล้วอย่างนี้พี่ฟิล์มก็เอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ได้เลยสิครบสามหมื่นแล้วอะ
ใช่
เออจริงด้วยนี่ฟิล์มลืมเลยเนี่ยว่าฟิล์มอะอยากได้โทรศัพท์อะ
อืม
แต่ฟิล์มว่านะฟิล์มไม่อยากซื้อโทรศัพท์แล้วอะเก็บตังค์ไว้ดีกว่า
อ้าว
อืม
อืมตังค์มันก็พอซื้อได้แหละแต่ฟิล์มไม่อยากได้ละ
อืม
เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยนะถึงหน้าจอมันจะแตกแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่อะ
ใช่พี่ฟิล์ม
อืม
ดีแล้วลูก
เฮ้ยพี่ฟิล์มเอางี้ไหมถ้าเกิดพี่ฟิล์มมาอยากได้โทรศัพท์อ่ะพี่ฟิล์มก็ซื้อถูกๆสิถูกๆไม่ต้องเยอะต้องแยะไม่ต้องซื้อถึงสามหมื่นหรอก
อืมใช่จริงด้วยพี่ฟิล์ม จะได้เก็บเงินไว้ด้วยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะแม่
แต่ฟิล์มคิดว่าฟิล์มไม่เอาแล้วอะเก็บตังค์ไว้ดีกว่า
อ้าว
โอเคกัสงั้นเดี๋ยวเราก็ขายของกันต่อนะฟิล์มจะแบ่งตังค์ให้โฟกัสด้วย
จริงเหรอพี่ฟิล์ม
อ่ะดิวเออโอเค งั้นโฟกัสเราไปไลฟ์สดขายของกันต่อดีกว่า
ไปพี่ฟิล์ม
ไปไป
อืม ดีมากเลยลูก
ครับ
ขยันขยันแบบนี้ดีแล้ว
ค่ะแม่
รู้จักหาเงินแล้วก็เก็บเงินอนาคตจะได้สบาย
ค่ะแม่
ครับ
ไปไปขายของกัน
ไปพี่ฟิล์มไป
ไปโฟกัส